สายคลองมาแล้วนะฮะ แปลงมุม 3 ห้องนอน ผ่อนต่ำเพียง 8,000 บาท DeHome by เจโฮมพาทุกคนนะครับ มาเปิดบ้านสวยสายคลองนะฮะ หลังนี้อยู่คลองหลวงหมู่บ้านพฤกษา 44 นี่เองนะฮะ โอ้โห พอพูดว่าคลอง2คลองหลวงนะครับ เดินทาง ค่อนข้างสะดวกเลยแหละ สนามบินเอ่ยมหาลัยชั้นนำระดับประเทศนะครับ อยู่ที่นี่เลยนะฮะ ต้องหลังนี้เลย แล้วก็ราคาค่าตัว เบาดุดปุยนุ่นเลยนะฮะ เพียง 8,000 XX นะครับ พี่ๆท่านไหนมี รายได้ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ สามารถมาเอาน้องไปได้เลย ไปดูในตัวบ้านกัน รั้วรอบขอบชิดนะ จัดให้หมดละ ใหม่ทั้งหมดแทบ 100% ยกเว้นโครงสร้าง ตรงนี้โรงจอดรถนะครับ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อย ติดไฟใหม่ๆให้เลยนะฮะ เป็นไฟ LED นะครับ ประหยัดไฟสุดๆ ฝ้าหลังคาหน้าบ้านเราก็ต่อเติมใหม่ให้กริบๆเลยนะครับ เป็นฝ้าผนังเชอร่านะครับ ทนกว่าผนังยิปซัมมากๆ ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ก็สามารถ เดินหรือว่าวิ่งสบายๆเลยนะฮะ ครอบครัวไหนมีเบบีนะครับ หรือว่าสายจุเมงหรือเจไดใจดีนะครับ สามารถเอามาเลี้ยงเติมเต็มครอบครัวได้เลยนะฮะ หลังนี้นะฮะ มุ้งลวดเหล็กดัดติดให้เรียบร้อยนะครับ ชุดปั๊มน้ำแทงน้ำที่เห็นนะครับ จัดให้นะครับ แล้วก็มี ประตูบานเล็กสามารถ walk in เข้าตัวครัวได้เลยนะครับ เผื่อว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ไปจ่ายตลาดก็ใช้ประตูบานเล็กได้เลย ห้องโถงมาดูกัน ไปครับ เฟอร์นิเจอร์ ที่เห็นในคลิป แถมให้ไปเลยนะฮะ ชั้นวางทีวี ชุดโซฟานั่งเล่นนะครับ มีโคมให้2ชุดเลยก็ได้ความเป็นสัดส่วนนะครับ ชุดโต๊ะทานข้าวย้ายมาบ้านหลังใหม่แทบไม่ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้วฮะ ประหยัดไปหลายหมื่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนทานข้าวนะครับ หรือว่าเป็นโซนอื่นๆ โซนประชุม โซนทำงานได้ทั้งหมด มีห้องเก็บ2 service ใต้บันไดให้ด้วยนะฮะ ห้องน้ำมาดูกัน โอ้โห ได้กลิ่นใหม่ๆเลยนะฮะ เราเบิ้ลผนังออกมาให้ด้วย ก็สามารถวางพวก ของใช้ในห้องน้ำได้เลย ห้องครัวมาดูซิ Drop step สำหรับวางเตาแก๊สให้เรียบร้อยนะเวลาวางเตาก็จะได้เป็นระเบียบกับ ของอย่างอื่นที่อยู่บนเคาน์เตอร์ครัวนะฮะเคาน์เตอร์ครัวตัว L นะครับติดบานเคาน์เตอร์ให้3บานเลย แล้วก็กับหลังหันนะครับก็จะมีช่องโล่งๆเลยนะฮะเป็นพื้นที่ซักล้างตากพงตากผ้าได้ทั้งหมดน้ำดีน้ำเสียติดใต้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นประตูสามารถ walk out ออกไปยังตัวด้านข้างของตัวบ้านได้ ก่อนขึ้นชั้น2นะฮะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่อยู่หน้าครัวมองไปยังตัวหน้าบ้านนะฮะก็ถือว่าไม่แคบนะกว้างเลยแหละ มาชั้น2กันแวะห้องน้ำก่อนนะครับขวามือห้องน้ำเราก็แยกโซนแห้งโซนเปียกให้เรียบร้อยนะฮะ ห้องน้ำได้ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ซ้ายมือพี่ตะก้องนะครับก็จะเป็นห้องนอนด้านหลังนะครับห้องนอนห้องที่3นะขนาด3เมตรครึ่งคูณ3เมตรครึ่งนะครับ อยากโชว์โคมนะฮะ โคมสวยเลยเป็น chandelier นะฮะก็ออกแนว luxury นิดๆนะฮะ เดินหน้ามา ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับก็อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับไซส์ 3.5 คูณ 3.5 เหมือนกัน ห้องสุดท้ายห้อง master ก็จะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะฮะได้ช่องแสง2ช่องนะฮะมุ้งลวดเหล็กดัดติดให้เรียบร้อยนะครับ พฤกษา 44 21 วา 3 นอน 2 น้ำ ราคา 2,90,000 บาทโยมขอรายได้ 20,000 บาทขึ้นไปนะฮะ ทักเจโฮมานะครับ ค่างวดหลังนี้ผ่อนเริ่มเพียง 8,000 บาท แล้วพบกันครับสวัสดีครับ
ก่อนจากไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ